แม่บ้านอาหารสุขภาพ สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำไอศครีมกะทิรสรวมมิตร เป็นการทำที่ง่ายมากๆค่ะ ที่เราบอกว่าง่ายเพราะว่าเราใช้ไอศกรีมผงของ Magic Ice นั่นเองค่ะ เป็นไอศกรีมผงที่มีทั้งหมด 3 รสณตอนนี้นะคะ อันนี้นะคะซองเขียวๆนี้เป็นรสกะทินั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะทำรสนี้นะ อันนี้เป็นรสวานิลา แล้วก็รสช็อกโกแลตค่ะ สำหรับไอศกรีมผงของ Magic Ice นี่นะคะ ท่านเพื่อนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถไปดูได้ที่เพจเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามได้ทาง Line แล้วก็สแกน QR Code เพื่อสั่งซื้อก็ได้ค่ะ 1 ซองปริมาณ 250 กรัมนะคะ ถ้าผสมออกมาแล้วก็จะได้ทั้งหมดประมาณสัก 750 กรัม ด้านหลังซองนี่เขาจะเขียนบอกรายละเอียดขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ซึ่งสามารถเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ ซึ่งถ้าเรามีไอศกรีมผงตัวนี้ แล้วก็มีน้ำร้อนเราก็สามารถทำไอศกรีมได้แล้วนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเทไอศกรีมผงลงไปในชามผสมค่ะ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 1 ซองเลยนะคะ จากนั้นให้เราเติมน้ำร้อนอุณหภูมิ 70 องศา สัก 500 ml ลงไปค่ะ อุณหภูมิ 70 องศาก็กะกะเอาได้นะคะ ก็คือถ้ากดจากกาต้มน้ำเนี่ยก็จะใกล้เคียงนะคะเพื่อนๆ ที่เราไม่ใช้อุณหภูมิสูงกว่านี้ เพราะว่ามันจะไปทำลายตัวโปรตีนที่อยู่ในไอศกรีมผงนั่นเอง จากนั้นก็คนให้ละลายนะคะ แล้วก็นำไปเทใส่ภาชนะที่จะนำเข้าช่องฟรีซได้นะ แนะนำให้แบ่งใส่กล่อง 2-3 กล่องนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหนาจนเกินไป ถ้าเราใส่หนามากเวลาเอาไปแช่ช่องฟรีซก็จะทำให้เสียเวลาในการแช่นานขึ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นก็นำแช่ช่องฟรีซประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง หรือจนกว่ามันจะแข็งตัวนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยเนาะ เราแช่ไปมากกว่า 5 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามัวทำนู่นทำนี่ก็เพลินเลยนะคะ พอออกมามันก็แข็งมากไป เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งทิ้งไว้ให้เขาเริ่มนิ่มก่อน พอเริ่มนิ่มก็ให้เราใช้ช้อนแซะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมเอาไปปั่นนั่นเองค่ะ ขณะแซะอยู่ลองชิมดูรสชาติดีมากนะคะ คืออร่อยเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วจะทานเลยก็ได้นะ ถ้าใครขี้เกียจปั่น แต่ว่าเนื้อมันจะไม่ฟูเหมือนไอศครีมแค่นั้นเองค่ะ จากนั้นให้เรานำไปปั่น เราจะแบ่งปั่นสัก2ครั้งนะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้มันเยอะเกินไป มันจะปั่นยาก แล้วก็ช่วยลดการทำงานของเครื่องปั่นนั่นเอง ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้เครื่องบดสับได้นะคะ แบ่งใส่ทีละแบบพอดีนะคะ ไม่ต้องแบบใส่เยอะจนเกินไป ขณะปั่นก็ปิดเครื่องปั่นไปด้วย แล้วก็คนไปด้วยนะคะ จะช่วยให้มันปั่นได้ง่ายขึ้น ปั่นจนเนื้อเริ่มเนียนนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็นำไปเทใส่กล่องค่ะ ระหว่างที่เรารอปั่นรอบที่2นะคะ ส่วนที่2ที่เราเหลือไว้อย่าลืมเอาส่วนแรกเนี่ยเข้าไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากช่วงนี้มันจะละลายไวนะ แล้วก็เราจะใส่เครื่องนะคะ เป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ ที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วก็แกะเป็นเมล็ด แล้วก็ลอดช่องค่ะ สำหรับลอดช่องถ้าใครหาตัวเล็กตัวแบบผอมๆได้จะดีมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปแช่ช่องฟรีซเนี่ยเวลามันแข็งมันจะทานง่ายกว่า ถ้าตัวอ้วนๆแบบนี้มันจะแข็งมากแล้วก็จะมีปัญหาในการทานนะคะ ให้เราคนส่วนผสมนี้นะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ สำหรับเครื่องที่เราใส่นะ จริงๆ ถ้าใครชอบขนุนสุกก็สามารถฉีกเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ใส่ลงไปด้วยก็ได้ แล้วก็การใส่เครื่องเยอะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ คือข้อเสียเนี่ยมันเวลามันแข็งอ่ะมันจะทานยากตักยาก แต่ข้อดีก็คือไม่มีอะไรมากอร่อยนะคะ ข้อดีคืออร่อย คนเข้ากันดีแล้วนะ ก็อย่าลืมนะคะ แบ่งออกใส่เป็นสัก2กล่องนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หนาเกินไป แล้วก็เราจะได้ แช่ตู้เย็นแล้วมันเซ็ตตัวได้เร็วขึ้น แช่รอบนี้ไม่ต้องนานนะคะ เอาแค่พอเซ็ตตัว พอให้มันแบบเกาะตัวกันดีนะคะ ก็ออกมาทานได้เลย แต่ว่าเราก็แช่นานนะคะ เพราะว่าลืมนั่นเองค่ะ มันก็เลยแบบดูแข็งๆไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรก็รอสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วรอให้มันนิ่มแล้วเราค่อยมาตักเสิร์ฟ จะเห็นว่ามันค่อนข้างขูดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่เครื่องเยอะไปนั่นเองค่ะ ไอศกรีมตัวนี้ค่อนข้างมีกลิ่นหอมนะคะ หอมกะทิ แล้วก็ในส่วนของรสชาติต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมาก ชอบมาก ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบมากนะคะ อันนี้เราเอาพิมพ์ไอติมนะคะ มาลองใส่ดูมันก็โอเคนะ แต่ว่าพอออกมาวางไว้แป๊บเดียวมันก็เริ่มละลายแล้ว เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อน ถ้าใครทำในห้องแอร์ก็จะช่วยได้นะ ความมันนะคะ ความหวานของไอศกรีมตัวนี้ค่อนข้างลงตัวนะ ส่วนใหญ่ที่เราเคยทานไอศกรีมกะทิเนี่ย มันจะหวานนำ ก็จะมีน้อยร้านมากที่จะความมันจะมาก่อน แต่อันนี้มันไปด้วยกันนะคะ ไม่ได้หวานจนเกินไป แล้วก็จะมีความมันด้วยนะคะ คือมันตีคู่อะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันโอเค มันอร่อยนะคะ คือไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะ ลองซื้อนะคะ มาทำทานดูนะคะ ใครสนใจก็นี่เลยค่ะ Facebook Line แล้วก็สามารถสแกน QR Code ได้ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ